นี่ดูพ่อยิงนี่ ไหนนี่ดูความแม่นยำนี่ ออกนี่เป็น20 ปีแล้วว่าไม่ได้ยิงนี่ อุ้ย ไหนเอามาดิเอามา
นี่พ่อยิงอยู่ มัวเป็นคนหลี
เอาไหนไหนพ่อดู เอาตั้งไว้ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย
นี่
มาดิ
นี่ดู
เอ๊ะ
เฮ้ย นี่
ต่อไปตาโม
ใกล้ขนาดนั้นใครจะไม่อยู่ เฮ้ย โยยิงที่ไปโยนทำไมยิง
เย้
นั่น เอา
พ่อแข่งโยนแข่งโยนแข่งโยน
วางไว้ ไหน ไอ้ตั้งไว้สิ
มันมีอุปสรรคทั้งหลายอย่างคือตรงนี้ต้องไปถึงให้ถึงตรงนี้
บอยอย่างนั้นมันยิงไม่โดนมาทางนี้
ยิง
เฮ้ย เอามาเร็ว เฮ้ย เอามาเร็ว ไหนลูกมันอยู่ตรงไหนอีก เอามาตั้งให้พ่อดิ เอามาตั้งเอาแต่งั้นพ่อจะไม่เล่นแล้วเอามาเลยเอามาตั้งดูพ่อจะยิงให้มันโดนนี่
โอเค
แบบนี้มันมีร่องเหมือนมันไม่โดนง่ายหรอก โมอย่าเล่นแบบนั้นนะ
อุ้ยแต่ครั้งแรกมันโดนก็โดนไปครั้งแรก
ไปเก็บมาไปเก็บมานี่
เก็บมาดิ
ไปแล้วไปเก็บมา